สวัสดีค่ะ ช่องลัดดาชีวิตในต่างแดนค่ะ
อันนี้ก็เป็นการทดลองอีก เอ่อครั้งหนึ่งนะคะ ว่าจะเชิญแขกขึ้นมาเนาะเดี๋ยวยายตุ๋ยจะเชิญแขกท่านนั้นก็คือพี่ละตานะคะ เป็นช่อง YouTube อีกช่องหนึ่งเหมือนกันนะคะ กดลิงก์เลยค่ะ เข้าไปกดลิงก์ ดูว่ายายตุ๋ยจะทำเป็นผลสำเร็จหรือเปล่าพี่น้อง <laughs> ยายตุ๋ยทำไปครั้งหนึ่งแล้วนะคะทำไปกับน้องก้อยตอนนั้น แต่ตอนนี้ยายตุ๋ยก็ยังงงๆอยู่นะคะ เป็นการฝึกนะคะ พี่ละตาถ้าถ้าฟังอยู่กดลิงก์เข้ามาเลยนะคะ ตอนนี้เป็นการทดลองนะพี่น้องยายตุ๋ยจะมาคุย จะมาคุยเกี่ยวกับ การนวดทำไมเกสไม่มาสักทีพี่ละตามาได้หรือเปล่าเนี่ย เข้าได้เปล่าพี่ละตา ตอนนี้รออยู่นะคะกำลังรอให้ เจ้าของร้านนวดอ้าวมาแล้วพี่ละตาสวัสดีจ้ามาแล้ว
สวัสดีค่ะยายตุ้ยสวัสดี สบายดีไหม
สวัสดี เอ่อสวัสดีสวัสดีคนนี้ก็คือเจ้าของร้านนวดนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันเรื่อง อ่า การนวด การนวดในต่างประเทศนะคะ ให้พี่ระตาแนะนำตัวเองก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อพี่ระดาค่ะพี่ระดาก็เอ่อมีร้านนวดอยู่ที่อังกฤษค่ะก็ ทำบริการร้านนวดมาประมาณห้าปีแล้วค่ะยายตุ๋ย
โอ้ห้าปีเลยเหรอ
จ้ะ
โอ้ทำมานานพอสมควรเนาะก็วันนี้
ใช่ก่อนก่อนโควิดอืม
ก่อนโควิด วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่อง ความเป็นไปเป็นมาของพี่ละตาเนาะว่า เอ่อการมาเปิดร้านนวด มันยากมันลำบากแค่ไหนแล้วก็ จุดเริ่มต้นที่เราจะต้องทำ ขั้นตอนในการที่เราจะมาเปิดร้านนวด เราต้องทำอย่างไรแล้วก็ ใครที่สามารถที่จะเปิด เอ่อบริการธุรกิจร้านนวดในต่างประเทศได้ เดี๋ยวให้พี่ละตาคุยไปเลยนะคะ
จ้ะเอ่อยายตุ๋ยถามถามสั้นๆเด้อพี่ระดาจำบ่ได้เด้ แล้วถามว่าขั้นตอนแรกคือยังไงใช่ไหมเราเราก็ต้องหาสถาน
เออ เออขั้นตอนในการเออ เออขั้นตอนคือที่เราอยากจะสมมติว่ายายตุ๋ยอยากจะเปิดร้านนวดนี่เนาะถ้าสมมติว่ายายตุ๋ยอยากจะเปิดร้านนวดยายตุ๋ยต้องทำอะไร
ค่ะ
คือคนที่จะมาเปิดร้านนวดได้คือคนที่ เป็นคนที่อยู่ในประเทศอังกฤษหรือเปล่าหรือว่าใครก็ได้ที่อยากจะมาเปิด เดี๋ยวให้พี่ละตาอธิบายอืม
อืม ตามตามประสบการณ์ของพี่ระดานี่เนาะพี่ระดาก็เอ่ออยู่ประเทศอังกฤษแต่ว่าถ้าเกิดว่ามาจากประเทศอื่นมาทำธุรกิจที่นี่อาจจะทำอย่างพี่ระดานี่อยู่ที่นี่แล้วมันก็เลยง่ายไง
อือฮึ อืม
เราจะหาทำเลก่อนเราจะหาว่าเออตรงไหนเราจะเปิดร้านนวดหรือว่าบางครั้งก็เปิดที่บ้านเราได้
อ๋อเปิดที่บ้านได้
แต่อย่างพี่ระดา
อืม
อืม
แล้วแล้วถ้าเกิดสมมุติว่ายายตุ๋ยอยากจะเปิดเนี่ยคือถ้าเรามีห้องว่างห้องอะไรนี่เราก็เปิดได้เนาะพี่ระดาเนาะเปิดได้ใช่ไหม
เปิดได้ค่ะเปิดได้แล้วมันก็จะง่ายกว่าที่เราจะเปิดอยู่ข้างนอกเปิดร้านเองหรือว่าห้องห้องนวดเองเปิดที่บ้านนี้เขาก็จะไม่มีไม่มีเขาเรียกว่าประกันประกันความปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเรามีประกันอยู่ที่บ้านบ้านเราแล้วตามที่พิรดาได้รู้มาเนาะไม่ต้องมีประกัน
แล้ว อ๋อ
เขาเรียกว่า liability ประกัน
อ๋อโอเค
คือประกันอืม
แล้วแล้วถ้ายายตุ๋ยอยากจะเปิดสมมุติว่ายายตุ๋ยมีใบผ่านงานหรือว่ามีประสบการณ์เอ่อมาจากเมืองไทยสมมติว่ายายตุ๋ยจะเปิดร้านนวดแผนไทยเนาะ
ค่ะ
เออเรามีใบผ่านงานหรือว่ามีประสบการณ์ที่เมืองไทยเราสามารถที่จะเอามาเปิดร้านที่ต่างประเทศได้เลยไหมหรือว่าเราจะต้องไปเรียนเอาใบ cert จากต่างประเทศมาเปิดร้าน
อืม อันนี้ได้ค่ะถ้าแต่ต้องให้ให้จากสมมติว่าเรียนจบมาจากเมืองไทยต้องแปลเป็นภาษาอังกฤษเนาะว่าเราจบอะไรเลเวลอะไรอย่างนี้เนาะแต่ที่นี่เขาก็เขาก็ให้มีใบที่ว่าเราเรียนจบนั่นแหละยายตุ๋ยว่าเออเลเวลอะไรเลเวลหนึ่งเลเวลสองเลเวลสามอะไรก็ก็เปิดได้ค่ะเพราะว่าเราเป็นคนที่มีความสามารถแล้วก็ผ่านงานแล้วได้ใบประกาศแล้วอะไรอย่างนี้ค่ะสวัสดี
อ๋อ อืม อืม ตอนนี้ตอนนี้มีคนเข้ามาดูนะคะนิตยาสวัสดีค่ะคุณนิตยานะคะแล้วก็บิมบิมสวัสดีค่ะว่าการที่มาเปิดร้านนวดในต่างประเทศมันมันยากไหมมันลำบากไหมแล้วก็เนี่ยพี่ระดาเขาก็จะมาเล่าให้ฟังเนาะก็คือตกลงก็คือถ้าเรามีใบผ่านงานที่ต่างเอ่อที่เมืองไทยเราก็สามารถที่จะมาเปิดร้านได้ใช่ไหมคะ
คนแทนยายตุ๋ยนะคะ อืม ค่ะ ค่ะเราเรียนจบค่ะใช่เขาก็เรียกเขาคือใบประกาศนั่นแหละค่ะยายตุ๋ย
อืม อ่าเรียนจบ อืม ใบเออใบประกาศจ้ะ
ใบประกาศวิชาชีพอืม
ก็ เออแต่เราต้องเป็นคนของประเทศอยู่ในประเทศเป็น resident เนาะเป็นคนที่อยู่ในประเทศนี้เนาะ
ค่ะ อันนี้ที่พี่ระดารู้ก็คือพี่ระดาเป็น
อืม อืม
resident
เออก็คือพี่ระดาสามารถเปิดได้เออโอเค
ที่นี่ ค่ะ ค่ะ
แล้วทีนี้เอ่อการที่เราจะมาเปิดเนี่ยเราต้องมีเอกสารอะไรบ้างที่เราจะไปเราต้องไปติดต่อกับใครที่ไหนอย่างไรที่เราจะเปิดร้านอะพี่ระดา
อืมเราเราก็ต้องติดต่อหน่วยงานของข้าราชการเนาะ
อ่า
ของ council ที่นี่เขาก็เรียก council เนาะรัฐบาลเนาะ
จ้ะ
เราก็ไปติดต่อกับเขาแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรจะต้องได้ใบใบอนุญาตทำธุรกิจเนาะค่ะ
จ้ะจ้ะ
จะต้องได้ใบอนุญาตว่าความสวยความงามหรือว่านวด
มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะนวดคือก่อนก่อนที่เราจะไปนวดนี่คือที่ก่อนที่เราจะเปิดร้านนวดนี่เขาจะถามเราไหมว่าเราจะนวดแบบไหนนวดไทยหรือนวดอะไรต่ออะไร
อย่างนี้ ถามค่ะบะ
ถามใช่ไหม
ค่ะเขาเขาถามค่ะเขาถามแล้วทีนี้เราไปพี่ระดาทำนะไปเปิดร้านก่อนร้านก่อนแล้วก็จัดร้านจัดอะไรเรียบร้อยแล้วก่อนที่เราจะเปิดร้านเราก็ไปติดต่อหน่วยราชการให้เขาขอใบอนุญาตให้เราทำธุรกิจ
อืม อืม อืม
พอเสร็จแล้วก็เราก็นัดพบกับเขา เขาก็จะมาร้านเรา แล้วเขาก็จะมาตรวจว่าอันนี้ปลอดภัยยังไงที่ไหนทำไมคุณต้องใช้พรมปูหรือว่าทำไมคุณต้องใช้ไม้
ละเอียดขนาดนั้นเลยเหรอเขาต้องมาเช็คที่ร้านเราด้วยว่าเราทำยังไงคือถ้าร้านเราเอ่อความเรียบร้อยความสะอาดไม่ได้เขาก็ไม่ให้เปิดประมาณนั้นใช่ไหมคะ
ค่ะ เขาก็ไม่ไม่อนุไม่อนุญาตแต่ส่วนมากเขาก็จะอนุญาตเนาะเพราะว่าเขาอยากให้คนมีงานทำ
อืม เขาไม่อนุญาตใช่ไหม อืม
เขาก็จะช่วยธุรกิจเล็กๆเนาะอย่างพี่ระดาก็แค่ธุรกิจเล็กๆเนาะเขาก็จะมา
อืม
สอบมาถามแล้วก็อุปกรณ์ของเราแล้วก็เขาก็จะถามว่าคุณจบอะไรมาอะไรอย่างนี้
อืม
ค่ะ
แล้วแล้วเขามาตรวจ
เราก็มีใบประกาศมีมีใบประกาศนะคะแล้วก็เราก็จะมีเอ่อประกันความปลอดภัยสมมติว่าเราไปทำให้ลูกค้าบาดเจ็บหรืออุบัติเหตุหรืออะไรอย่างนี้เราก็ต้องมีว่า
อ๋อ
liability insurance เนาะเพื่อเพื่อความปลอดภัยของลูกค้าแล้วก็ตัวเราเอง
โอเค แล้วแล้วทีนี้ เขามาตรวจ ค่ะเอ่อตอนที่เราเปิดบริการลูกค้าเสร็จเรียบร้อยนี่คือเอ่อทางราชการเขาจะมาตรวจเราบ่อยไหมปีละครั้งหรือว่ายังไง
เอ่อ ปีละครั้งค่ะยายตุ๋ยค่ะปีละครั้งแล้วก็
อืม อืม
ทุกๆปีเราก็จะเขาเรียกว่า renew เนาะภาษา renew ใบ
เอ่อเรา เออใบอนุญาตแล้วเวลาเขาจะมานี่คือเขาจะบอกให้เราทราบล่วงหน้าไหมหรือว่าเขาแอบสุ่มมานี่
บอกค่ะบอกค่ะเขาบอกพี่ระดาค่ะเขาจะจะมาดูแต่ถ้าว่าผ่านไปแล้วผ่านแล้วเขาก็ไม่ไม่ค่อยมานะตั้งแต่สี่ห้าปีนี้เขาจะมาแค่ครั้งเดียวมาตรวจว่าร้านจะทำยังไงเปิดยังไงมีเอ่อประกันไหม
อ๋อเขามี อืม นะ อืม
แล้วก็เออเรามีใบประกาศ ไหม ค่ะแค่นี้ไม่ยากไม่ยุ่งยากเลยค่ะยายตุ๋ยอืม
ไม่ยาก เออยายจุ๋ยก็เนี่ยก็คือจริงๆแล้วเผื่อมีใครๆเอ่อเพื่อนๆบางคนอยากจะเปิดร้านเนาะก็เอ่อยังไม่รู้ว่าต้องทำอะไรยังไงก็คือตามขั้นตอนที่พี่รัตดาบอกเนาะหลังจากนั้นเราก็คือเราเรามีสถานที่มีอะไรแล้วทีนี้สถานที่ของเราเอ่อเราก็เราเป็นพวกเอ่ออุปกรณ์อย่างนี้เราก็หามาเองเนาะ
อืม ซื้อเอง
ซื้อเอ่อซื้อมาเองแล้วทีนี้
ค่ะ ค่ะ
เอ่อ อย่างอย่างนวดอย่างพี่รัตดา เอ่อนวดแบบ เอ่อเป็นนวดแผนไทยใช่ไหมนวดเอ่อนวดแผนไทยหรือว่า
พี่ระดานวด holistic massage หรือว่าคล้ายๆ Swedish เพราะว่าพี่ระดาเรียนอยู่ที่นี่เนาะเรียนเรียนอยู่ที่เมืองนอกก็เลยมานวดสายนี้ไม่ได้นวดสายไทยแต่ถ้าหากว่านวดสายไทยเป็นก็จะเป็นการดีมากเลยเพราะว่าการนวดไทยนี่คือว่าเขานิยมกันมากๆเลยค่ะยายตุ๋ย
อืม เขานิยมใช่ไหม
เขาจะถามมากๆเลยว่าเขาจะเอาแบบแผนไทย
แล้วแล้วทีนี้นวดเวลาเอ่อนวดเนี่ยพี่ละพี่ละตามีเตียงเยอะไหมที่ที่ร้านพี่ละตา
โอ้ที่ทำงานพิรดาเป็นร้านเล็กๆมีสองห้องแล้วก็สามเตียงเองค่ะเพราะว่า
อืม อ๋อ
อีกห้องหนึ่งใหญ่มันก็จะมีสองเตียงเนาะ เออทีนี้ถ้าเกิดว่าสามีภรรยามาเนาะเขา
อืม
เขาไม่อยากแยกกันเขาก็ เราก็จะนวดห้องใหญ่
นวดห้องเดียวกัน
ถ้าเกิดว่าใครมาคนเดียวเราก็จะนวดห้องเล็ก
อืม
ค่ะ
แล้วพี่ละตามีลูกลูกเอ่อมีคน ที่มาสมัครเอ่อที่ร้านพี่ละตาไหมหรือว่ายังไงหรือพี่ละตานวดคนเดียวหรือยังไง
มีค่ะ ก็มีคนช่วยอยู่คนหนึ่งแล้วก็ เอ่อมีลูกสาวช่วยเขาเป็นคนที่นวดหน้าเกี่ยวกับความสวยความงามเนาะแล้วพี่ระดาก็จะนวดแบบ
อ๋อนวดหน้า
Swedish หรือ Holistic Massage แล้วก็จะมีน้องอีกคนนึงเขาก็นวดไทยได้แล้วก็บางครั้งเขาก็จะถามนวดผสมผสานแบบนวดไทยมั่งนวดน้ำมันผสมไทยมั่ง
อืม ก็นี่แหละคือเราก็มาคุยกันเนาะแล้วแล้วทีนี้เอ่อที่พี่ระตาบอกว่านวดแบบสเอ่อ
ค่ะ
Swedish นี่มันมันต่างยังไงกับนวดไทยอ่ะพี่ระดา
นวดนวดแบบ Swedish นี่ก็คล้ายๆจะสปานะคะยายตุ๋ยเป็นการนวด relax แล้วก็ผ่อนคลายสบายไม่มีอะไรให้มีความเจ็บปวดเลยก็คือสบายอย่างเดียว
เหรอ อืม
ไม่ได้มีกดจุดกดอะไรถ้าสมมติว่าเรานวด เอ่อ กล้ามเนื้ออะไรอย่างเงี้ยเราก็จะนวดแบบไหลลื่นนะคะยายตุ๋ยไหลลื่นแล้วก็ค่ะ
นวดแบบ ให้ให้แขก relax อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
คือ relax
เออ
เสียส่วนมาก
แล้วแล้วนวดนวด Swedish ที่มันเขาต้องนอนราบกับเตียงไหมหรือว่านั่งเก้าอี้
นอนค่ะคือว่าเราจะใช้เตียงค่ะไม่ไม่ได้นอนที่พื้นเนาะเพราะว่าเวลาเรานวดเราจะยืน
อ๋อใช้เตียง อืม
ยืนให้เรา balance กันแล้วก็จะอืม
อ่าคือคือ คือแขกจะนอนกับเตียงใช่ไหมเออ
เวลาเข้ามาถึงหัวเขาก็จะมีเก้าอี้นั่งเนาะ
อืม เออมีเก้าอี้ใช่ไหม
จะได้นวดหัวได้สบายเพราะว่าเราจะได้นวดนานค่ะยายตุ๋ย ค่ะอ่ะมีน้องมีน้องเข้ามาชมค่ะยายตุ๋ยน้องนิตยาเนี่ยหนูก็อยู่เคมบริดจ์จ้ะ
อืม อ๋อ อ๋อเหรออ๋อเหรอขอบคุณมากมาก
ตุ๋ย ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมาก ตอนนี้ใครอยากจะเอ่อรู้เรื่องอะไรถามพี่ละตาได้นะคะวันนี้คือเรามาคุยกันแบบสนุกสนุกไม่ใช่เป็นทางการนะ <laughs> ก็คือคุย
ไม่ไม่
<laughs> ไม่ได้เป็นทางการอะไรก็คือใครอยากจะรู้คือ พอดี พี่ละตาเขาทำนวดอยู่เนาะก็อยากจะรู้ว่าการทำนวดนี่ต้องมันต้องทำต้องเตรียมตัวอะไรยังไงบ้างพี่ละตาลงทุนเยอะไหมคะสามเตียงนี้เราลงทุนเยอะไหม
ค่ะค่ะ ไม่ไม่เยอะค่ะไม่เยอะถ้าถ้าเราอยากได้เตียงดีๆมันราคาละพัน
อืม
สองพันก็มี
ก็มีใช่ไหม
เตียงดีๆนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเตียงที่เราถือไปถือมาได้เนี่ยมันก็ไม่แพงค่ะมันก็
เหรอ
แค่ร้อยกว่าปอนด์เองแล้วก็ซื้อผ้าก็ไม่เยอะเราเราลงทุนไม่เยอะค่ะยายตุ๋ยแต่ว่าเราจะลงแรงใช่มากกว่าพิรดาแนะนำนะคะใครอยากจะมีร้านนวดหรือห้องนวดอย่างนี้นะคะ
อืม
ตอนนี้ คนส่วนมากเขาชอบดูแลตัวเองค่ะ สมัยนี้เป็นสมัยที่ดูแลตัวเอง
ชอบดูแลตัวเองใช่ใช่ เนาะเออเนี่ยแหละยายตุ๋ยก็ยายตุ๋ยก็คิดเหมือนกันนะว่าเผื่อเผื่อมีโอกาสเนาะอยากจะอยากจะทำร้านนวดเป็นของตัวเอง
พี่ระดาเห็นเห็นด้วยค่ะยายตุ๋ยเห็นด้วย
<laughs> ต้องไปเรียน ก็ ก็ต้องไปเรียนก็ต้องไปเรียนรู้จากพี่ลตานี่แหละเพราะว่าไม่ไม่เคย
<laughs>
เออไม่เคยทำเนาะก็แล้วแล้วทีนี้อยากจะถามว่ารายได้เหรอพี่ลตาทีเนี้ยคือค่านวดต่อชั่วโมงเนี้ยแพงไหม
รายได้รายได้ดีค่ะส่วนมากเขาจะเขาจะที่อังกฤษเนาะประมาณหกสิบปอนด์ต่อชั่วโมงนะคะแล้วบางที่ที่อยู่ในเมืองใน
อืม โอ้โห
town นี่ห้าสิบแต่แถวของพิรดานี่มันจะอยู่นอกเมืองออกไป
อุ้ยอุ้ยตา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 ย <laughs> โทษทีโทษทีโทษที
ก็คิดแค่สี่สิบห้า
เหรอเออมัน
สิบห้าปอนด์ก็พอแล้วสำหรับพี่ระดาเพราะว่าอยู่เป็นอยู่บ้านนอกอะ
อุ้ย ถือว่าโอเคนะถือว่าโอเคนะก็คือรายได้ไม่ไม่น้อยนะแล้วแล้วทีนี้
ค่ะ
แล้วทีนี้คือปกติแล้วเวลาแขกเข้ามานวดนี่เขาเขานวดเอ่อเต็มชั่วโมงเลยไหมหรือว่านวดครึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ยพี่ระดา
อ๋อก็แล้วแต่แล้วแต่เขาก็จะโทรมาหาเอ่อหา reception เราเนาะเขาก็จะบอกว่าเนี่ยเขาจะเอาทรีทเมนต์อะไรเขาจะเอาแค่นวดบ่าหลังและคอและหัวก็ได้ครึ่งชั่วโมงนะแต่ว่าสิบสิบห้านาทีไม่มีเพราะว่าสิบห้านาทีนี่มันเร็วไปค่ะยายตุ๋ยเรายังไม่ได้จับหัวเลยนะ
อ่า อ๋อ ส่วนมากจะ
ถ้าถ้าสามสิบนาทีโอเคแล้วก็ชั่วโมงหนึ่งแล้วก็ชั่วโมงครึ่งอย่างนี้หรือสองชั่วโมง
อืม อืม แล้วถามเรื่องภาษีแล้วพี่ระตาได้จ่ายภาษียังไงการการนวดเนี่ยมี
เอ่อการนวดนี้เราก็จ่ายภาษีตามที่รายได้ที่เราได้รับเนาะเราก็จะแจ้งไปถ้าเกิดว่าเรากำหนดคือประมาณถ้าเกินสองพันอะไรประมาณนี้นะเขาก็จะเริ่มคิดรายได้
ภาษีแพงไหม ค่ะ จ่ายภาษีใช่ไหมคือคือก็ต้องต้องดู
ภาษีรายได้ค่ะไม่ก็มันก็ไม่แพงค่ะยายตุ๋ย
ไม่แพงเนาะ เออก็มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราได้รายได้เยอะแค่ไหนเนาะมีมีคุณพรไพศาลนะคะคุณพรไพศาลบอกว่าเอ่อรัตตาชีวิตในต่างแดนสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากนะคะคุณพรไพศาลตอนนี้ยายตุ๋ยกับพี่ระตาก็มาเม้าท์มอยกัน <laughs> เรื่องเปิดธุรกิจในต่างประเทศคือคนคนอยากคนอยากจะมีเงินอยากจะทำงาน <laughs> จริงๆแล้วมันเป็นอาชีพที่โอเคเลยเนาะพี่ระตาว่าไหมการการนวด
ใช่เพราะว่ามันเป็นงานส่วนตัวค่ะยายตุ๋ยคือว่าถ้าเกิดว่าวันไหนเราเหนื่อยเราก็บุ๊กเอาแค่สองสามคนเนาะ
อืม อืม ถ้าเรา เออ
ถ้า